สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูมอสจะมา สอนทบทวนนะครับ บทที่หนึ่งนะครับ บทนี้เราก็ได้เรียนไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ครูจะมาทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับ กันลืมนะ เรื่องที่หนึ่งก็คือสมองนะครับ สมองเนี่ย เป็นอวัยวะที่ ถูกห่อหุ้มอยู่ ภายในกะโหลกศีรษะ นะครับของเรานะลักษณะก็เป็นก้อน และก็มีรอยหยักนะครับ สมองมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย เช่น การเคลื่อนไหว การมองเห็น การได้กลิ่น นอกจากนี้สมองยังทำหน้าที่คิด จำ รับรู้ความรู้สึก อารมณ์และการเรียนรู้ต่างๆนะครับ ทีนี้การดูแลรักษาสมองเนี่ย ทำได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ทำกิจกรรมต่างๆด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าให้สมองได้รับ การกระทบกระเทือนนะครับ สวมหมวกนิรภัยในขณะขับขี่จักรยานหรือขับขี่จักรยานยนต์นะครับ หรือไม่ว่าจะซ้อน ท้ายก็ตามนะครับ ควร ใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะครับ สาม อ่านหนังสือเล่นเกมที่ฝึกความคิด นะครับ ฝึกคิดเลขเร็ว อันนี้จะช่วยพัฒนาสมองนะครับ ให้มีการคิดที่รวดเร็วแล้วก็ฝึกความจำได้ดีนะครับ สี่ รับประทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ และไม่รับประทานอาหารมากเกินไปนะ เพื่อให้มีสารอาหารไปเลี้ยงสมองได้อย่างเพียงพอนะครับ ห้า ไม่รับประทานอาหารที่มีรสหวานมากเกินไป เพราะ อาหารรสหวาน เป็นสาเหตุของการขาดสารอาหารและ ขัดขวางการพัฒนาการของสมองนะครับ หก ไม่สูบบุหรี่ เจ็ด อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก แปด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เก้า ไม่ใช้งานสมองหนักเมื่อร่างกายอ่อนแอนะครับ สิบ รับประทานอาหารที่มีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และก็ บี สิบสอง นะครับ เช่นผักผลไม้ ถั่ว งานม เนื้อสัตว์ ไข่ แล้วก็ข้าวกล้อง นะ สิบเอ็ด ฝึกทักษะการพูดคุยกับผู้อื่นเป็นประจำ และทักษะการพูดเป็น ตัวแสดงถึงประสิทธิภาพของสมอง ที่มีพัฒนาการที่ดี ตัวอย่างอาหารที่บำรุงสมองนะครับ <coughs> อ่าต่อไปหัวใจนะครับ หัวใจ จะมีสี่ห้องนะครับ หัวใจเป็นอวัยวะที่ตั้งอยู่ ภายในทรวงอกด้านซ้าย มีลักษณะ เหมือนดอกบัวตูมนะครับแล้วก็มีสี่ห้องนะ หน้าที่ของหัวใจก็คือ สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ทีนี้เรามาดูการดูแลรักษาหัวใจกันนะครับ หนึ่ง รับประทานผักและผลไม้ที่ช่วยบำรุงหัวใจ ป้องกันไม่ให้ ไขมันเกาะหลอดเลือดหัวใจนะครับ สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้หัวใจ แข็งแรงนะครับ สูบฉีดเลือดได้ดีนะครับ สาม ไม่รับประทานอาหารที่มีรสหวานและ ไขมันมากเกินไปเพราะอาจ จะทำให้อ้วน นะครับซึ่งหัวใจ ต้องทำงานหนัก นะ สี่ ถ้ารู้สึกเหนื่อยง่าย หัวใจ ทำงานผิดปกติให้รีบพบแพทย์นะครับ หลังจากนักเรียนได้เรียน เสร็จแล้วนะครับทีนี้ครูมีแบบฝึกหัด ให้นักเรียนลองทำดูนะครับ มีอยู่สองข้อนะครับให้นักเรียนเอา สมุดขึ้นมานะครับ เขียนชื่อ หน้าปกสมุดให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อนักเรียนเอาสมุดขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียน เขียนโจทย์นะครับ ข้อหนึ่ง อวัยวะใดทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายนะครับ เขียนโจทย์นะครับก็แล้วก็ มาลอกตัวเลือกนะครับ หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับลอกลงไปในสมุดนะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนคัดลอกเสร็จแล้วนะครับก็ เลือกมาหนึ่งคำตอบ นะครับหนึ่งในสามเนี่ย นักเรียนคิดว่าข้อไหนตรงกับ คำถามที่เขาถามนะครับนักเรียนก็ กากบาทมาหนึ่งข้อนะครับ ย้ำนะครับกากบาทมาหนึ่งข้อนะ นี่คือข้อหนึ่งนะครับ อวัยวะใดทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย ต่อไปข้อสอง ข้อสองหัวใจของเราทำหน้าที่สำคัญอย่างไร หัวใจของเราทำหน้าที่สำคัญอย่างไร ข้อหนึ่ง ย่อยอาหาร ข้อสอง ฟอกอากาศ ข้อสาม สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายอ่าเลือกคำตอบที่ถูกเพียงคำตอบเดียวนะครับ เหมือนเดิมครับ ข้อนี้ก็ลอกโจทย์แล้วก็ลอกคำตอบนะครับ คิดว่าข้อไหนถูกก็กาข้อนั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ